กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ ก็วันนี้เรามาดูพี่ชายล้างรถนะคะ ก็เราเตรียมที่จะไปอุบลราชธานีนะคะ เรามาล้างพื้นรอนะคะ ว่านุ่นใช้กล้องหลังถ่ายนะคะ ก็คือกล้องหน้ามันไม่สวยสีมันซีดเนาะก็เสียงเครื่องอ่ะดังมาก แล้วแบบอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนุ่นเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ ดูค่ะ ใช้เครื่องสูบน้ำ ล้างรถนะคะ อยู่กับโรโบคอป สีน้ำเงิน10 ล้อของเซนเน็กนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ ก็ตรงนี้อ่ะ ชนไก่นะคะ แล้วไก่มันก็ติดอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือไปชนไก่มานะคะ มันก็ สภาพก็แบบนี้แหละ แล้วดูสภาพรถนะคะ ขี้เหร่มาก เด็กโรงมัน อันนี้ก็ล้างพื้นเอาไว้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถอด น่าจะไปตลาดวัวควายอีกหนึ่งนัดนะคะ ก็คือวันจันทร์เนาะไปตลาดยโสวันที่26น่าจะไปตลาดอีกหนึ่งนัดแล้วค่อย ถอดคอกแล้วก็ล้างรถทำความสะอาดเพื่อที่จะไปอุบลเนาะคันนี้ แต่คันของพ่อก็คือล้างเมื่อวานแล้วก็ เมื่อวานนะถอดไอ้ข้างบนนี้ออกนะไอ้ที่มันเดินได้ มันเป็น ไม้อะน่าจะไม่เห็นมั้ง เนี่ยที่เป็นเหล็กเนี่ย ถอดออกเหลือข้อข้างๆยังไม่ได้ถอดนะคะ ก็สภาพรถก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหลักเอาไว้ไปตอกวัวอยู่ตลาดนะคะ สภาพขี้เหร่มาก เราจะไปดูภายใน อ๋อ นี่นะคะ ภายในรถ มีกุญแจอะไรก็ อันนี้เอาไว้เหน็บหูตอนที่นุ่นไปอุทัยเนาะ เราต้องไปทำเรื่องแล้วก็จะได้อันนี้มาไว้เหน็บหูมันเอาไว้ข้ามจังหวัด ก็ อันนี้ตอนที่นุ่นคลิปที่นุ่นขโมยของพี่ชายไปใส่รถนุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นตัว GPS นะคะเป็นที่จับโทรศัพท์ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จแบต ก็ดูสภาพรถนะคะ คือดูขี้เหร่มากข้างหลังอ่ะไม่ต้องเอาไปหุ้มอ่ะ หุ้มหนังใช่ไหมถ้าเป็นเบาะแบบเนี้ยฝุ่นมันเกาะ แต่ดีนะโรบอคอปนุ่น มันเป็นหนังเป็นอันเนี้ย ก็จะมีหมอนโดเรมอนนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นม่าน สวยนะ แต่พี่ชายบอกว่าแพงมากเลย สวยค่ะเดี๋ยวไปดูพี่ชายล้างรถ ขี้เหร่มาก no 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 ขึ้นไปดูข้างบน ล้างพื้นนี้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงนะคะก็ล้างแต่เช้า ล้างเสร็จจะได้ไปหาวัวหาควายต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะไปหาวัวหาควายต่อไหม หรือจะอยู่ทำรถ อันนี้สติกเกอร์บออะไรแต่งนะคะ ก็คือพ่อซื้ออะไรจากร้านนี้เยอะเหมือนกัน อันข้างบนนี้จะไว้เก็บเชือกนะคะก็จะมีบันได นี่ก็กล้องหน้ารถ หมวกนี้พี่นิกซื้อมา ทั้งหมวกทั้งไฟอ่ะ 15,000 หรือเปล่าพี่นิกบอกว่าไฟดวงเนี้ยดวงละเท่าไหร่เนี่ยแหละเนี่ยไอ้ดวงน้อยๆเนี่ยแพงมากเลย ไม่รู้ว่าโกหกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ดูนะคะ
รถข้างหน้า
ฮะ
รถ
ขับรถไปข้างหน้า ทำการล้าง เดี๋ยวมีกุญแจสนิทไหมเนี่ย สนิทแล้ว อันนี้จะเป็นท่อ เอาไว้แบบเวลาฝนตกใช่ไหม <laughs> มันจะได้ไว้ให้น้ำขี้ควายอ่ะมันไหลออกมา ได้ไม่ต้องค้างอยู่ในนั้น นี่ล้างข้างล่าง อันนี้อาจจะล้างแบบ น่าจะไม่ได้สะอาดมากหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมอีกทีตอนล้างเสร็จนะคะทุกคน แล้วก็ทำการล้างถูๆไถๆ เราไม่ช่วยล้างนะคะ เพราะว่าเราอาบน้ำแล้ว ทีนี้ก็อาบน้ำแล้ว <laughs> อาบน้ำมาล้างรถ เดี๋ยววันนี้สติกเกอร์น่าจะมาถึง แล้วก็จะติดสติกเกอร์ ฝนตกรินๆแล้วอ่ะ ความจำเครื่องขึ้นเตือนอีกแล้ว นี่นะคะ บอกไว้นะคะ เรามาเจอกันตอนล้างเสร็จใช่ไหม เราเจอกันตอนล้างเสร็จตอนนี้ก็ เวลา 17:39 น.นะคะ เราล้างตั้งแต่ 7 โมงค่ะ เสร็จตอน 5 โมง เดี๋ยวไม่ได้ล้างทั้งวันขนาดนั้นนะคะ ก็ ล้างเสร็จตอนประมาณ บ่าย 2มั้ง พี่เนกล้างแล้วก็ ต้องไปซื้อวัวซื้อควายก่อนล้างได้แค่หัว แล้วก็พี่นันไปล้างต่อให้เสร็จนะคะ เงาวิบวับวิบวับ คือ อันนั้นก็ไปลงโคลนมานะคะ ล้างล้อค่ะล้างล้อ ที่มันออกสีแบบ ถ้าดูสีจริงๆอ่ะมันดูอย่างเงี้ยมันออกสีเขียวๆสีแบบน้ำทะเลไหม ดูในกล้องมันเป็นสีน้ำเงินถ้าดูจริงๆมันออกสีเขียวๆ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะทุกคนอย่าลืมติดตามช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งแล้วก็เพจสาวนุ่น ดั้มซิ่ง V2 ด้วยนะคะ